สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องสาระพันธุ์ไม้นะครับ จะพาเพื่อนๆมาขยายพันธุ์ ต้นใบเตยนะครับเพื่อนๆครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่คือใบเตยนะเพื่อน อันนี้เขาตัดออกมาจาก ต้นแม่เขาแล้วนะครับ นี่ต้นใหญ่ครับ ใบเตยเนี่ยเป็นพืชสมุนไพรนะเพื่อน นะครับ มีกลิ่นหอมนะครับ เอาไว้ ทำขนมก็ได้ครับเพื่อนๆเอาไว้ทำกับข้าวได้หมดเลยนะครับ เพื่อนๆก็ มีพื้นที่ที่บ้านก็หามาปลูกกันนะครับ ใบเตยครับเพื่อน นี่ครับ เป็นพืชสมุนไพรก็มีใบเขามีกลิ่นหอมครับ เอาไว้ทำกับข้าวเอาไว้ทำขนมนะครับ อะไรอย่างๆได้หลายอย่างนะครับนี่ครับใบเตยครับเพื่อน แล้วก็เขาเป็นพืชที่ชอบน้ำครับ แล้วก็ติดง่ายครับแต่ต้องมีน้ำให้เขาตลอดครับมาดูครับ ผมตัดออกมาดูเพื่อนๆดู ขนาดตัดต้นออกมาแล้วยังมีรากอยู่นะครับเพื่อนครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกหน่อนะเพื่อนเวลาปลูกเพื่อนๆต้องแยกหน่อเขาออกมานะครับ นี่เลยครับนี่ นี่ครับเห็นไหมครับเพื่อน แยกหน่อมาเลยครับ เพราะว่าแยกแล้วก็จะได้อีกต้นหนึ่งครับเพื่อนๆเขามีรากติดมาพร้อมนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ย แตกรากดีครับเพื่อน นี่ครับ นี่เป็นตัดออกมาเลยครับ มันมีรากติดพร้อมครับพร้อมปลูกกันใบเตยครับปลูกง่ายมันขยายพันธุ์ง่ายครับนี่ ได้หลายต้นนะเพื่อน นี่สังเกตว่าเขามีหลายต้นมันแยกได้เลยครับ นี่ครับ นี่แล้วก็ตัดแยกเป็นต้นเป็นต้นเพื่อจะไปปลูกแต่ละที่อันนี้มีสามกิ่งก็ได้สามต้นเลยเหมือน นี่ดูรากเขาครับ นี่เขาแทงรากออกมาตามต้นอ่อนหมดแล้วนะครับเพื่อนนี่ การปลูกใบเตยก็ใช้วิธีแยกหน่อแบบนี้นะครับเพื่อนนี่ครับ นี่ก็เป็นการแยกหน่อใบเตยครับพร้อมรากนะครับเพื่อนนี่เราได้หลายต้นครับตัดออกมาแล้วนะครับเพื่อน นี่ครับ นี่ครับเพื่อนได้หลายต้นครับ นี่ เยอะแยะครับปลูกง่ายติดง่ายเลย เป็นพืชที่ชอบน้ำนะเพื่อนครับต้องอยู่ในน้ำนะครับ มีน้ำชุ่มๆนะเขาชอบครับเพื่อน นะครับ แค่นี้เองครับการแยกหน่อใบเตยครับเพื่อนไปปลูกลงดินได้เลยครับ นะครับ แต่เขาก็ต้องการน้ำนะเพื่อนแล้วเราก็ นะครับ ดูแลเขาเรื่องน้ำแค่นั้นเองครับ นี่ครับ ติดง่ายครับใบเตยครับเพื่อน นี่ครับแยกหน่อมาแล้วเดี๋ยวไปปลูกได้ ตรงนี้ได้เกือบ10ต้นแล้วครับแยกออกมาแล้วนะครับเพื่อน ใครมีพื้นที่ในบ้านก็ หามาปลูกนะครับทำอาหารอร่อยทำขนมก็อร่อยครับเพื่อนใบเตยครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็ได้มาปลูกใบเตยเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ปลูกลงดินครับปลูกเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับเพื่อน เพราะว่าเขามีรากเขาติดง่ายแล้วครับปลูกตรงนี้นี่ นะครับ น้ำเยอะครับเพื่อนดูครับเนี่ย นะครับดินแฉะน้ำเยอะครับเขาชอบแบบนี้นะครับ ดินแฉะๆน้ำ มีน้ำแบบนี้นะครับใบเตยครับ เขาก็จะขยายพันธุ์แล้วก็โตเป็นพุ่มสวยงามตรงนี้ครับ ขยายพันธุ์ง่ายเพื่อนครับ แยกหน่อเข้ามาปลูก แล้วเขาก็จะแตกยอดแตกใบแตกต้นอ่อนตรงนี้เต็มเลยครับเพื่อนครับนี่ครับ ปลูกง่ายๆแบบนี้ครับใบเตยครับ ใครมีพื้นที่ที่บ้านนะครับ น่าจะปลูก ไว้ทำขนมนะครับทำอาหารได้หมดครับเพื่อนครับ